ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้นะคะ แล้วถ้าแขกกลับไปได้ 2-3 วัน แล้วโทรมาว่านวดกับเราไปปวดไปทั้งตัวเลย จะขอเงินคืนมีวิธีจัดการยังไงดี เราอยากจะแนะนำนะคะว่าเราแจ้งไปเลยว่าเราไม่คืนเงิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ระหว่างที่เรานวดหรือก่อนที่จะลงลูกค้าเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ ในร้านของเราเนี่ยเราก็จะบอกกับลูกค้าว่าเฮ้ยให้ kontrollieren หรือว่าให้ลองเช็คดูว่าหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังได้ไหมแล้วก็แขนเนี่ยยกได้ไหม แล้วทุกอย่างมันโอเคใช่ไหมเวียนหัวปวดหัวไหมมันก็จะเป็นการ save ตัวเราเองอีกหนึ่งระดับนะคะ และถ้าลูกค้าบอกไปว่าไม่มีอะไรเลย alles in Ordnung หรือว่าแบบมันดีมากเลย หรือว่ามันโอเคมันโอเคทุกอย่างเลย นั่นก็คือเป็นการจบคอร์ส และที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าต้องแจ้งกับลูกค้าด้วยค่ะในทุกๆครั้งที่ร้านของช้างเผือกไทยมาสซาจเนี่ยจะถามลูกค้าและแจ้งกับลูกค้าทุกๆคนทุกๆเคสและทุกๆครั้งว่า หลังจากการนวดไปเนี่ยอาจจะมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บปวดตามที่เรากดไป อาจจะเป็น1วันอาจจะเป็น2วันหรืออาจจะเป็น3วันก็คือหลังจากนั้นมันก็จะปกติทุกอย่างเช่นเหมือนกับที่เธอไปเล่นกีฬามามันก็จะมีการเจ็บปวดกล้ามเนื้อเหมือนกันและเราก็จะพูดกับลูกค้าแบบติดขำไปว่า ja wie Sport machen เหมือนเธอไปเล่นกีฬามานะมันอาจจะมีการเจ็บปวดนิดหน่อยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ และเราอยากจะบอกว่าในทุกๆครั้งนะคะที่เรานวดเนี่ยเราจะต้องดูลูกค้าด้วยว่าลักษณะของลูกค้านั้นๆเนี่ยงี่เง่าไหมดูทรงตอนเข้ามาแล้วเป็นยังไงนวดเสร็จแล้วมีอาการยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถโต้เถียงกับเขาได้ในส่วนตรงนี้โอเคแหละปวกน้อยอาจจะยังไม่เจอลูกค้าเคสแบบนี้แต่มันมีเหมือนกันค่ะที่ เราเคยเจออยู่เคสหนึ่งที่แบบนวดออกไปหายไป1เดือนแล้วกลับมาซื้อ Gutschein หรือว่าบัตรกำนัลกับเราแล้วพูดว่า หลังจากที่ฉันมานวดกับเธอไปแล้วเนี่ยฉันน่ะเจ็บตัวมากเลยนั่นนี่นู่นฉันเจ็บตัวมาประมาณเป็นอาทิตย์เลยนะนั่นนี่ เราบอกลูกค้าเลยนะคะว่าแล้วกลับมาซื้อบัตรกำนัลกับเราทำไมถ้าที่เรานวดออกไปแล้วมันไม่ดีและถ้าคิดว่านวดกับเราแล้วมีปัญหาภายใน3วันทำไมถึงไม่โทรกลับมาทำไมถึงไม่ติดต่อมาทำไมปล่อย ให้ผ่านไปเป็นเดือน2เดือน3เดือนแล้วถึงกลับมาพูดเพราะฉะนั้นถ้าร้านเรานวดแล้วมันมีปัญหาเธอจะต้องไปหาหมอแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกเราใช้คำพูดนี้เลยคนอาจจะมองว่าปวกน้อยเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบหุยแรงไปหรือเปล่าใช้คำพูดใดๆแบบที่แบบไม่ค่อยแคร์ลูกค้าอย่างที่บอกค่ะถ้าเรารับลูกค้าที่มันเป็นปัญหามา1คนมันก็จะมีคนที่2 3 4ตามมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะทุกคนการที่เราเป็นหมอนวดหรือเป็นเจ้าของร้านนวดจริงๆแล้วหมอนวดก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเจ้าของร้านนวดเนี่ยจะต้องรับหน้าทุกสิ่งอย่างกับลูกค้า ดีงี่เง่าหรือใดๆที่มันจะตามมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการพูด เราจะต้องมีวิธีการที่รับมือกับลูกค้าแบบนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกอะปวกน้อยเนี่ยจะเป็นคนที่ save ตัวเองมากๆ แต่ถ้าเคสไหนมัน save ไม่ได้มันหลุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยปวกน้อยก็จะเป็นคนจัดการแก้ปัญหาของปวกน้อยเอง และที่สำคัญในกรณีของเจ้าของร้านนะคะ บอกพนักงานเลยว่าอะไรที่ไม่ชัวร์อะไรที่นอกเหนือจากโอ้โหไปแก้อาการคือเราไม่ใช่หมออ่ะทุกคนนึกออกใช่ไหมคือถ้าเขาเจ็บปวดมาใดๆถ้าไม่ชัวร์ไม่ 100% หรือถึงแม้ว่าจะ 100% ก็ตามเราอย่าทำเกินหน้าที่เพราะว่าเวลามีปัญหามาปัญหามันจะเกิดกับที่ร้านและก็เจ้าของร้านเพราะฉะนั้นที่ร้านปวกน้อยเนี่ยจะบอกกับพนักงานเลยว่านวดเท่าที่นวดได้ไม่ต้องเยอะแบบโอ้โหพิเศษท่าพิสดารแก้อากงอาการเราไม่ใช่สายแก้อาการไทยมาสาสในส่วนของที่เราเปิดคือเป็นการนวดผ่อนคลายโอเคแหละมันก็มีไทยบ้างแก้อาการถามว่าแก้แบบโอ้โหเคสยากๆมาแล้วแก้ไม่จ้ะเราจะนวดเท่าที่เราทำได้เราจะไม่ดิ้นรนเราจะไม่พยายามที่จะแบบโอ้โหฉันจะต้องแก้มันหายเพราะถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาคนที่จะต้องรับผิดชอบคือเราอะไรที่ไม่ชัวร์ไม่ต้องทำค่ะ